จะเป็นแฟนเรื่องเป็นสะเก็ดเงินค่ะ เป็นน้ำว่านของเราค่ะ
ครับ อ่า อ่า
ก็เวลาขับรถก็เกาตลอดค่ะ
เก้าเลยครับ
เกาหัวเกาแขน
แล้วก็ แล้วก็คือคนขับอยู่ข้างหน้าด้วยช่องแอร์นะครับแล้วก็ไอ้ผิวเศษปุ๋ยมันก็ปลิวออกมาแล้วก็
บางทีนั่ง
เข้าไปหลังรถด้วยนะ นึกภาพตามทันนะ
นั่ง ก็หงุดหงิดเหมือนกันเพราะเห็นเขาเกาอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วก็ พยายามพาแฟนไป รักษาสะเก็ดเงินนะคะ
ครับ
ก็อยู่ที่บางเขนเป็นผิวหนัง
อืม
ไปตั้งแต่ตี 4นะคะก็ไปถอดรองเท้า
โอ้โห
อะไรอะต่อคิว
เอารองเท้าไปเรียงรอไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปนั่งรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอรับแค่100 คน
อืม
ค่ะ แฟนหนูได้คนที่99
โอ้เลยรอยาวเลยทีนี้
แต่ไปคุยกับคุณหมอแค่2 นาทีมั้งเขาบอกว่าขอโทษนะครับหมอแผนปัจจุบันนี้ไม่มีวิธีรักษาหายสะเก็ดเงิน
ครับ อืม
ต้องไปหาวิธีรักษาทาง หมอแผนโบราณ
ครับ
ตรงน้ำมันตรงไหนดีหนูพาไปหมดเลย
ไปหมด
เขาบอกว่าหล่อน้ำมันตัวนี้มา3
นะครับ ลงน้ำ
ปี 4 ปีถึงจะเปิดทีนึง หนูก็ไปต่อคิวกับเขาตลอด
ครับ
จนมา
หาไปทุกที่
ค่ะ จนมาประทับใจก็มีผู้แนะนำเขาเอาเขาก็บอกว่าเหมือนใจเขาก็ว่าหนูเนี่ยขายเก่งอะไรอย่างนี้เขาก็
อ่า ครับ
แต่ว่าแฟนมันเป็นสะเก็ดเงิน
อืม
ผู้แนะนำก็เลยเอาน้ำว่านมาให้
ครับ
แฟนหนูทานได้แค่ครึ่งขวด
น้ำมันอย่างเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นอาชีพรถตู้ก็คิดว่าซื้ออาหารเสริมพวกนี้มันแพง
อืม ครับอ่า
<laughs> ค่ะ
ทานไปแล้วเป็นยังไงครับ
ก็ ตรงที่มันเน่าตรงนี้ค่ะคุณหมอ
ครับที่แขน
ค่ะ มันร่อนออกหมดเลย
อ่า
แล้วเนื้อใหม่มันก็รัดออกมา ค่ะ
เป็นไง ไม่เป็นขุยแล้ว
ก็ ไม่เป็นขุยแล้วค่ะไม่มีสะเก็ดเงิน
อย่างนี้ผู้โดยสารก็เลยนั่งสบายใจ ใช่ไหมครับ
ค่ะพอ หนูก็เห็นว่าแฟนหนูใช้ ผลิตภัณฑ์ดีแล้ว หนูก็คิดว่า มันแพงแต่ว่า กับการที่หนูหยุดรถตู้ไม่วิ่งวันละ 2,000 กับพาแฟนไปหาหมอ หนูก็มาเปรียบเทียบดู
ครับ อืม
เสร็จ